สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวคอมพิวเตอร์ ASUS นะครับ จะเป็นระบบหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ที่ใช้โปรแกรมกับโปรแกรมร้านโพสหรือโปรแกรมร้านกาแฟร้านอาหารนะครับ เรามาดูกันครับว่าข้างในมี อะไรบ้างนะครับ สินค้าประกันศูนย์นะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการ แกะรีวิวนะครับ หน้าจอจะเป็นทัชสกรีนนะครับ ในการใช้งานนะครับ แล้วก็ มีอุปกรณ์ให้ครบนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ชัดๆนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เปิดมาแล้วครับ สิ่งแรกที่จะเจอนะครับก็คือคีย์บอร์ดนะครับ จะมีสินค้าจะมีคีย์บอร์ดให้ใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็ ใบรับประกันนะครับ ศูนย์วิธีการใช้งานนะครับ สายไฟนะครับ ตัวนี้เป็นตัวทัชสกรีนนะครับ ประกันศูนย์เป็นคอมพิวเตอร์ All in one ในการใช้งานนะครับ ใช้พื้นที่น้อย ออกแบบมาให้สมมุติให้กับร้านที่ ต้องการใช้พื้นที่จำกัดนะครับ มาดูกันนะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับที่ส่งให้กับทาง ลูกค้านะครับ สินค้าเพิ่งกลับเข้าสต็อกนะครับ ตัวนี้นะครับ เหมาะกับการใช้โปรแกรม ร้านกาแฟ ร้าน โพสนะครับ เราขออนุญาตวางก่อนนะครับ สินค้าจะสวยงามครับเป็นของศูนย์ไทยครับ มั่นใจตรงที่ว่าเป็นแบรนด์ ดังนะครับ มาดูเครื่องนะครับ ASUS นะครับ Pro มาพร้อมขาตั้งข้างหลังครับ นี่ให้ใช้งานนะครับ พอร์ตต่างๆมาให้ครบครันนะครับ เห็นเท่านี้ครับ ก็สามารถที่ใช้งานได้เลย เป็นเครื่อง แล้วก็ จะมีในส่วนของ เมาส์คีย์บอร์ดนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิว สั้นๆนะครับ ตรงนี้นะครับว่ามีอะไร ของ BKRENTGROUP นะครับผมในการใช้งานนะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ เดี๋ยวจะเป็น Windows 10 แท้นะครับ ในการใช้งานนะครับ หน้าจอทัชสกรีนนะครับ มาดูรายละเอียดอีกทีนะครับ ก็จะมีในส่วนของสายไฟนะครับ ปลั๊กไฟนะครับ เดี๋ยวทางเราจะลงโปรแกรมให้เรียบร้อยใช้งานเลยนะครับ ส่วน เดี๋ยวเราจะมาอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตอนที่หลังติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ